สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แนะนำรถ เค อาร์ ที สองคันนะครับ คันแรกเป็น เค อาร์ ที ตัวนี้ อ่า หนึ่งสี่ศูนย์ แต่เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เครื่อง สิบเอ็ด แรงนะครับ คูโบต้าเหมือนกัน คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ เค อาร์ ที เครื่อง สิบสี่ แรง เล่มทะเบียนมีนะครับ อุปกรณ์ก็มี ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็ดอกสูงอยู่นะครับ ใช้ได้อีกนาน พันสาม แล้วก็แถมล้อเหล็กนะครับ คันนี้หนึ่ง อ่า เจ็ดหมื่นห้านะครับ ฝาครอบมีนะครับ ฝาครอบเหมือนคันนั้นมีเนี่ยครบอยู่เหมือนกันนะครับ คันนี้ขัดสีเคลือบสวย ลองดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ราคาเบาๆนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ห้าหมื่นเก้า คันนี้ สตาร์ทมือนะครับ ใช้มือควง ไฮดรอลิกปกตินะครับ รุ่นนี้มี พี ที โอ นะครับ ปั่นได้ เกียร์เป็นเดินหน้า หก เกียร์ เกียร์เข้าได้หมดทุกเกียร์นะครับตรงนี้ แรงเลยทีเดียวนะครับ <laughs> อันนี้สิบเอ็ดแรงนะครับ ราคาเบาห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แถมล้อเหล็ก ด้วยนะครับ ล้อเหล็กกันจมนะครับ ได้พันสามแล้วก็ล้อเหล็กนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนสิบเอ็ดแรงแรงอยู่นะครับ สนใจ เครื่องดีเกียร์ดี รั่วซึมไม่ค่อยมีนะครับ ยางดีสี่เส้น โอเค ไปยังไง เอาไปเก็บเลยก็ไปเก็บเลยกัน จะได้ เดี๋ยวเอาไปเก็บเดี๋ยวลองดูอีกคันนึงนะครับ คันนี้ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มาดูคันนี้ เดี๋ยวดูคันนี้ คันนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ยางดีสี่เส้น รถยังไม่ค่อยได้ล้างนะครับ พวกคราบจะเบลอบีน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มือควงเหมือนกันนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ ฝาครอบ แบตมีอยู่นะครับ แล้วก็ฝาครอบสายพาน อันนี้เป็น เค อาร์ ที สิบสี่ แรงนะครับ คูโบต้า เค อาร์ ที นะครับ รถนั่งขับสายพานนะครับ หกเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ ตัวนี้ก็มี พี ที โอ ปั่นได้นะครับ เครื่องเกียร์ดี มีเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เจ็ดหมื่นห้านะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ ฐานสามแล้วก็ล้อกันจมนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปั่นวิดีโอหน่อย วิดีโอใช้งานได้นะครับ เอาไปตัดหญ้าหรือไป สูบน้ำ หรือเอาไปปั่นโรตารี่นะครับ เก็บเลย โอเคนะครับคันนี้เจ็ดหมื่นห้านะครับ เดี๋ยวมาชมรถหน้าร้านสักหน่อยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยางแปะยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้ เช็คพร้อมใช้ได้สวยๆแล้วเนี่ยนะครับสามแสน สามแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับสามแสนสามหมื่นแปดพันบาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้ สาม อ่าสามแสน สามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ คันนี้เป็น สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับเช็คพร้อมใช้เหมือนกันอุปกรณ์ อ่าหน้าหลังนะครับ ยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้า อ่า ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้เลยก็ได้ครับยางหน้ามัน <coughs> สวยข้างนึงอีกข้างไม่ค่อยสวย อ่า เช็คไอ้คันนี้ราคาสองแสนเจ็ดไอ้สองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท คันนี้คูปต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ยางก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่เส้นนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น เครื่องเกียร์ดี ตัวนี้อ่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ มีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะครับ ไฮดรอลิกอะไรก็ปกตินะครับ โฟร์วีลใช้งานได้ คันนี้ก็ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ยันมานะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ คันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ฟอร์ดคันนี้ สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตัวรถใบดานผานแล้วก็โรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนสี่หมื่นบาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นบาท คันนี้ยันมานะครับ ยันมาสามสิบห้า คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ อ่า คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทตามสภาพ คันนี้ เค อาร์ ที นะครับ เมื่อกี้ที่ลองให้ดูนะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ อ่า ฟอร์ดนะครับ หกพันหก ที สาม นะครับ สองแสน คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นใบอินวอยนะครับ คันนี้ อ่า อีสกิ ยี่สิบสอง แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ใบดันกับผานสองใบนะครับ คันนี้รถ อ่า คูปต้า แอล พันห้า นะครับ สิบห้า แรง ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวรถกับผานขุดมันนะครับ อันนี้สวยเครื่องเกียร์ดีนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ดูพวกผานนะครับ ผานก็ราคาสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ รับเองมีส่วนลดให้นะครับ ผานขุดมัน ไอ้ผานยกล่องนะครับ ตัวนี้ใบยี่สิบสองนะครับ โครงเมตรแปดสิบนะครับ ราคาหมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรับเองก็มีส่วนลดให้นะครับ ผานขุดมันราคาก็เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ รับเองก็ลดได้อีกนะครับ คันนี้คูปต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ตัวธรรมดานะครับ ตัว ดี ที นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ครับโรตารี่นะครับ โรตารี่โชคชัยนะครับ เมตร อ่า เมตรหกสิบห้า เมตรแปดสิบห้านะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาส่งโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี หกศูนย์ นะครับ หนึ่งไอตัวนี้หนึ่งแสนสี่นะครับคันนี้หนึ่งแสนสองนะครับ จอห์นเดียร์รถสวยๆเดิมๆนะครับสองแสนห้านะครับแล้วก็ อีสกินะครับสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดแรง รถเกี่ยวญี่ปุ่นเก่าไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็จะมีฟอร์ดคันนี้เข้ามาใหม่นะครับฟอร์ด หกพันหก ที ห้า นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท สวยๆเลยครับสีเดิม เลี่ยมๆเลยครับอันนี้คันนี้ เล่มทะเบียนมีนะครับคันนี้รอเล่มสามสิบวัน สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ